KAÏ grooming แบรนด์เล็มขนน้องชายร้อยล้านที่พี่สเตฟานโคตรจะชอบแอบบอกเรื่องที่โคตรว้าวคือ CEO ของแบรนด์นี้เป็นผู้หญิงนะคะจุดเริ่มต้นมาจากหุ้นส่วนคนหนึ่งเป็นเด็กอินเตอร์ที่เพื่อนผู้ชายจะชอบพูดถึงการเล็มขนเพื่อรักษาความสะอาดและกลิ่นอับกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว บางคนใช้มีดโกนบ้างใช้กรรไกรบ้างเพราะตอนนั้นอุปกรณ์มันมีแค่นั้นพอเรียนจบที่ไทยไปเรียนต่อที่ต่างประเทศดันไปเจอเครื่องเล็มขนที่เขาขายกันทั่วบ้านทั่วเมืองก็เลยซื้อมาใช้เป็นปกติพอกลับมาประเทศไทยดันลืมไปหาซื้อใหม่แทบตายแต่หาซื้อไม่ได้เลยรวบรวมเพื่อนๆรวมถึง CEO คนเนยช่วยกันทำวิจัยกับชายไทยคุยกับคนมากกว่า สี่ร้อย คนเพื่อหาความต้องการของผู้ชาย เอาจริงแบรนด์นี้ CEO เขาแคร์ลูกค้าแบบของจริง หลังจากสำรวจปรากฏว่าเฮ้ยมันน่าจะขายได้วะเลยผลิตออกมาขายแม่งเลยปึ้งออกมาเป็นเครื่องเล็มขนน้องชายที่โคตรจะปลอดภัยตอบโจทย์เรื่องความสะอาดเพิ่มความมั่นใจให้มากขึ้นพอมีของพร้อมขาย CEO คุณเนยก็เริ่มทำการตลาดโดยการส่งข้อความไปหา influ เฮ้ยแกรีวิวเครื่องเล็มขนน้องชายให้หน่อยดิ influ ถามมึงบ้าเหรอจะให้กูรีวิวยังไง ในปีแรกทักไปเป็นร้อยๆคนกว่าจะมี influ สนใจรีวิวให้คนหนึ่งโคตรลำบากว่าสินค้านี้เป็นสินค้าที่จะต้องสู้กับความเชื่อเดิมๆของคนไทยที่ไม่ค่อยชอบพูดถึงเรื่องนี้อยู่แล้วเลยต้องค่อยๆให้ความรู้ว่าเฮ้ยไอ้เครื่องนี้มันช่วยเรื่องความสะอาดได้โคตรเยอะตัวเครื่องถูกออกแบบมาให้ใช้กับน้องชายจุดที่sensitive ที่สุดเลยสามารถใช้ได้กับทุกส่วนของร่างกายเพราะใบมีดเขาไม่โดนผิวโดยตรงซึ่งการเล็มจะไม่มีบาดไม่คันเหมือนมีดโกนแน่นอนตัวเครื่องกันน้ำทำความสะอาดได้โคตรง่ายโคตรจะตอบโจทย์คนไทยจะจัดที่สเตฟานยังใช้อะครับน้องๆเอาจริงผมก็เป็นลูกค้าเขามาสองปีแล้วความสะอาดเป็นสิ่งที่ละเลยไม่ได้นะจ๊ะเรียบร้อยครับ KAÏ grooming ขายได้มาสามปีทำ all time high ทุกเดือนฟาดยอดขายไปเป็นร้อยร้อยๆล้านใครจะซื้อก็ดูกันให้ดีๆนะจ๊ะเพราะของปลอมแม่งระบาดหนักจะจัดโคตรเจ๋ง